ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ของเมืองหัวหิน ก็คือการเปิดไฟ ต้นคริสต์มาส ในวันนี้นะครับ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ผมคิดว่ากิจกรรมวันนี้ ถือว่าเป็นการ kick off การเปิดเมืองหัวหิน ตามนโยบายของรัฐบาล ในการเปิดประเทศ เพื่อจะนำเศรษฐกิจ ของพวกเราให้กลับคืนมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้นที่เมืองหัวหิน ที่ถือว่าเป็น เมืองตากอากาศ ที่มีความสำคัญ ต่อเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวของประเทศเป็นอย่างยิ่ง เมืองหัวหินนั้นนะครับ ก็ถือว่า ในแต่ละปีเนี่ย ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยมีมาก เพราะว่า มีนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ย มาเที่ยวหัวหินปีหนึ่งเนี่ย ประมาณ 6 ล้านคน แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศประมาณ1 ล้าน 2 แสนคน เขาก็มีสถิติว่า สำหรับคนไทยที่มาเที่ยวหัวหินเนี่ย เฉลี่ยแล้วจะอยู่ประมาณ 3 วันถึง 4 วัน จะใช้จ่ายเงินเนี่ยประมาณ 2,500 บาท แต่สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ 120,000 1 ล้าน 2 แสนคนนั้นนะครับ เขาก็มีสถิติอีกเหมือนกันว่าจะอยู่ประมาณ 4 วันถึง 5 วัน แล้วก็ใช้จ่ายประมาณคนละประมาณ 3,600 บาท เอาตัวเลขระยะวันที่อยู่ บวกกับค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน นะครับ แล้วก็คูณจำนวนคนที่มาเนี่ย เป็นเงินจากระบบเศรษฐกิจการท่องเที่ยว มาสู่เมืองหัวหินเนี่ย ปีละประมาณ 50,000 ล้าน ถึง 70,000 ล้าน ลองคิดนะครับ เมืองหัวหิน อำเภอหัวหินเนี่ยมีประชากร 100,000 คน แต่สามารถสร้างรายได้เข้าประเทศด้วยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ถึง 50,000 ล้านถึง 70,000 ล้านเนี่ย หัวหินจึงกลายเป็นเมืองที่ มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อเศรษฐกิจของประเทศ และเมืองไทยเนี่ย มีเมืองท่องเที่ยวเยอะนะครับ มีกรุงเทพ ภูเก็ต เชียงใหม่ พัทยา สมุย และก็หัวหิน แต่ละเมืองท่องเที่ยวของเราเนี่ยมีบุคลิกไม่เหมือนกัน แต่บุคลิกของเมืองหัวหินเนี่ย เป็นบุคลิกเฉพาะตัว เป็นบุคลิกสำหรับเมืองท่องเที่ยวระดับสูง และก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวระดับสูงผู้มาเยือน เหตุผลที่สำคัญที่เมืองท่องเที่ยวอย่างหัวหินเนี่ยสามารถที่จะเป็นเมืองระดับสูงได้ก็เพราะ เมืองหัวหินเป็นเมืองที่เขาเรียกว่ามี story to tell มีเรื่องเล่า มีประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ของเมืองหัวหินก็คือว่า อายุเก่าแก่ของเมืองหัวหินที่มาวันถึงวันนี้100 กว่าปี คนหัวหินเขาบอกว่าถ้าจะนับอายุเมืองหัวหินเนี่ย ให้นับจากวันที่มีการตัดทางรถไฟ จากชะอำมาถึงหัวหิน เมื่อปี 54 ตอนนั้นคนยังไม่รู้จักหัวหิน เมื่อมาสำรวจเส้นทางรถไฟก่อนจะตัดเนี่ย ก็บอกว่ามาเจอหมู่บ้านประมง นะครับ ชื่อบ้านสมอเรียง นะครับ ชื่อบ้านบ้านหินเรียง ตอนนั้นยังไม่มีคำว่าหัวหิน แล้วหลังจากนั้นจึงได้มีการตัดทางรถไฟ แล้วก็มาถึงหัวหินเมื่อปี 2454 ฉะนั้นถ้าถามว่าหัวหินวันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว เอา 2464 เอา 2564 ลบ 2454 110 ปี ถือว่าเป็นเมืองระดับโลก ที่มีอายุความเก่าแก่ของความเป็นเมืองท่องเที่ยว นี่คือเสน่ห์ของเมืองหัวหิน นอกจากนั้นแล้วเมืองหัวหินเนี่ยเป็นเมืองที่ เป็นเมืองประวัติศาสตร์ มีวังไกลกังวลอยู่ที่นี่ แล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวได้เดินตามตลอดระยะทาง 10 กิโลเมตร ของชายหาดหัวหิน ก็จะพบบ้านเรือนสถาปัตยกรรมสไตล์หัวหินโคโลเนียล เดินเพลินนะครับ 10 กิโล ปั๊บเดียวจะเห็นความสวยงามแล้วก็เพลิดเพลิน นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านก็จะได้เดินอยู่บน ทรายที่สะอาดเม็ดเล็ก พอทรายสะอาดเม็ดเล็กเนี่ยพอเจอน้ำทะเลแล้วก็จะแน่น ฉะนั้นเดินบนหาดทรายหัวหินไม่ต้องกลัวหกล้ม เพราะทรายเนี่ยจะแน่นด้วยธรรมชาติของความละเอียดกับน้ำทะเลที่ใส แล้วก็หัวหินเวลาน้ำลดเนี่ยกว้างตั้ง100 เมตร slope ก็ต่ำ ฉะนั้นเวลาเดินบนหาดหัวหินเนี่ยบอกไม่ถูกอ่ะ มันสุขที่สุดในโลก แล้วเดินไปเดินมาไปตรงปลายทางก็จะเจอความเป็นเมืองหมู่บ้านประมงเก่า ฉะนั้นหัวหินเนี่ยจะอันดับหนึ่งของประเทศเลย ด้านความสดของอาหารทะเล นะครับซีฟู้ดนะครับ เป็นสิ่งที่ เป็นเสน่ห์ของเมืองเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นจะเห็นถึงความ เป็นเมืองประวัติศาสตร์ เห็นถึงเสน่ห์ต่างๆของเมืองหัวหิน และก็โดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับ เมืองหัวหินเนี่ยมีการประกาศควบคุมคุณภาพสิ่งแวดล้อม จากกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ ฉะนั้นท่านจะเห็นได้ว่า เทศบัญญัติของเมืองหัวหินเนี่ยเข้มมากๆนะ ถ้าใครไปซื้อที่ที่ริมทะเลเนี่ยต้องไปสำรวจให้ดีนะ เพราะ 20 เมตรแรกห้ามสร้างอะไรเลยนะ และ 21 เมตรถึง 50 เมตร ท่านถึงจะสร้างอะไรก็ได้ที่สูงไม่เกิน 6 เมตร แต่ต้องไม่เกิน 75 ตารางเมตร แล้วถ้าเกิดเลย 50 เมตรถึง 200 เมตร ท่านถึงจะสร้างอะไรที่สูงไม่เกิน 12 เมตร หรืออาคาร 4 ชั้นได้ แล้วถ้าเกิน 200 เมตรนะครับ ถึง 700 เมตร ท่านถึงจะสร้างตึกสูงได้ประมาณ 8 ชั้น 23 เมตร ถ้าท่านอยากสร้างตึกสูงมากๆ ท่านต้องถอยจากทะเลไป 700 เมตร ฉะนั้นท่านจะเห็นได้ว่าหัวหินเนี่ย มี distance มี social distance ด้วยระบบผังเมืองที่วางเอาไว้นะครับ ซึ่งวันนี้ social distance เนี่ยมันเหมาะสำหรับเมืองหลวงที่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ผู้คนเนี่ยมีความรู้สึกกังวลกับเรื่องโควิด ฉะนั้น spacing social distance ความไม่หนาแน่นของเมือง ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิด Story to Tell เราถึงกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก เมืองท่องเที่ยวระดับสูง ที่ผู้คนระดับสูงนิยมมาเที่ยว แล้วถ้าท่านได้ชมสถาปัตยกรรมนะครับ แล้วอาคารเก่าๆของเมืองหัวหินเนี่ยพี่น้องประชาชนชาวหัวหินจะต้องภาคภูมิใจ ว่าเรามีสิ่งที่ดีที่สุด ทางด้าน engineer ทางด้าน architect เกิดขึ้นที่เมืองแห่งนี้นะครับ นึกถึงวันที่สถานีรถไฟเกิดขึ้นเนี่ยท่านไปดูสิว่ามีสถานีรถไฟสไตล์วิกตอเรียนที่เกิดขึ้น100 กว่าปีมาแล้วเนี่ยในเมืองท่องเที่ยวแห่งไหนบ้าง วันนี้ใครมาหัวหินก็จะนึกถึงสถานีรถไฟหัวหิน ก็คลาสสิกมาจนกระทั่งวันนี้นะครับ พอท่านไปดูโรงแรมรถไฟนะครับ ออกแบบโดย architect ชาวอิตาเลียน วันนี้ก็ยังคลาสสิกเหมือนเดิม โรงแรมรถไฟนี่นะครับ เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นรีสอร์ทอันดับหนึ่งของเอเชียนะงั้นหัวหินเนี่ยมีชื่อเสียงมานานนะครับ ในเรื่องของความสวยงามโดยเฉพาะ architect ของสถานีรถไฟ architect ของโรงแรมรถไฟ แล้วหัวหินเนี่ยเป็นเมืองแรกในประเทศไทยที่มีสนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟเกิดขึ้นที่เมืองหัวหิน ฉะนั้นวันนี้หัวหินเนี่ยเป็นตักกศิลาของนักกอล์ฟระดับชาติ ที่จะเติบโตไปจากสนามกอล์ฟรถไฟแห่งนี้นะครับ ทั่วโลกรู้จักหมด ถ้ามาหัวหินเนี่ยคือ Golf Paradise แล้วก็สนามกอล์ฟรถไฟก็ออกแบบโดยนักออกแบบระดับโลกโรเบิร์ต เทรนโจนจูเนียร์เป็นคนออกแบบนะครับ แล้วพอท่านมองไปที่ตลาดฉัตรชัย ถือว่าเป็นตลาดแห่งแรกในประเทศไทยนะฮะที่สร้างอย่างถูกสุขอนามัย เห็นโค้ง7โค้งไหมฮะ1โค้ง2โค้ง3โค้ง4โค้ง7โค้ง7โค้งต้องการจะบอกว่าสร้างในสมัยรัชกาลที่7ถ้าท่านไปเดินในเมืองหัวหินเนี่ยท่านไม่มีหลงฮะเพราะเมืองหัวหินเนี่ยตัดถนนตามรูปแบบผังเมืองในระบบ grid system ตัดไปตัดมาเดินไปเดินมาไม่มีหลง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เลยไปหล่อหลอม ให้เกิดบรรยากาศของความเป็นเมืองคล้ายๆเมืองท่องเที่ยวในยุโรปอะคล้ายๆแถวตอนใต้ของริเวล่านะก็เพราะสถาปัตยกรรมวิศวกรรมที่ได้รับการก่อสร้างเนี่ยออกไปในแนวนั้นเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าคนที่รับการผิดชอบในเรื่องการก่อสร้างเนี่ยเขาเรียนจบจากยุโรปผู้ที่รับผิดชอบการก่อสร้างเมืองหัวหินทั้งหมดเลย ตั้งแต่สถานีรถไฟ ตั้งแต่สร้างรถไฟ ตั้งแต่โรงแรมรถไฟ ตั้งแต่สนามกอล์ฟรถไฟ ตั้งแต่ตลาดฉัตรชัย ก็คือกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ตอนนั้นกรมพระกำแพงเพชรเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเจ้ากรมรถไฟหลวง ถ้าเป็นวันนี้ก็คือผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย แล้วท่านยังเป็นรัฐมนตรีคมนาคมอีกนะฮะ แล้วท่านเป็นนักเรียนนอก เรียนจบวิศวกรรมศาสตร์ จากลอนดอน นักเรียนแฮโร่นักเรียนทรินิตี้คอลเลจ นะครับพอพูดถึงแฮโร่ได้ไม่ต้องห่วง ฉะนั้นท่านก็เอาความซึมซับกับวัฒนธรรม อารยธรรม สถาปัตยกรรม วิศวกรรมของยุโรปมาสร้างที่เมืองหัวหิน ฉะนั้นเนี่ยกลิ่นอายต่างๆของเมืองหัวหินเนี่ยก็คือเหมือนกับเมืองผู้ดี เมืองยุโรป เหมือนตอนใต้ฝรั่งเศส เหมือนริเวียร่า ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็คือต้องการให้พี่น้องประชาชนชาวหัวหินเนี่ยได้ภาคภูมิใจนะครับว่า ท่านมีสิ่งที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยมี ต้องช่วยกันรักษาเอาไว้ เพื่อเป็นมรดกอันล้ำค่าในการที่เป็นพื้นฐาน ในการสร้างเศรษฐกิจ อันยิ่งใหญ่ให้กับประเทศต่อไป แต่ด้วยสถานการณ์โควิด ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีที่แล้วจนวันนี้ หัวหินที่เคยสว่างไสว หัวหินที่เคยมีความสุขเนี่ย ได้เลือนหายไป นะครับ นักท่องเที่ยวที่เคยมาก็ไม่มา เพราะโควิดนะครับ ร้านค้า ร้านรวงปิดกันไปเยอะ คนว่างงานกันไปเยอะ เศรษฐกิจต่างๆซบเซา แต่คนหัวหินก็ไม่ได้ท้อแท้ สมาคมท่องเที่ยวเมืองหัวหิน ก็รวมตัวกับภาคเอกชน รัฐบาลสาธารณสุข ประชุมหารือกันเพื่อจะเอาหัวหินกลับมาให้เร็วที่สุด จัดทำโครงการหัวหินรีชาร์จ นะครับ เพื่อเริ่มต้นว่าจะทำยังไงให้เมืองหัวหินมีความพร้อม ไปขอวัคซีนมาฉีดนะครับ ไปขอการทำมีชา ไปขอการความร่วมมือในการใส่หน้ากาก เพื่อดูแลตนเอง จนกระทั่งเมืองหัวหินมีความพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว ขณะเดียวกันรัฐบาลก็มีนโยบายในการเปิดประเทศ เพราะวันนี้ประเทศไทยโดยรัฐบาลก็ได้พยายามเร่งรัดการฉีดวัคซีน จนวันนี้เราฉีดวัคซีนได้แล้วประมาณใกล้เคียงกับ100 ล้านโดส 100 ล้านโดสเอา2หารก็คือ 50 ล้านคนของประชากรของประเทศ ฉะนั้น 50 ล้านคนก็เท่ากับ 70% ของ 70 ล้านคนที่เป็นประชากรทั้งประเทศ ก็คือวันนี้ประเทศไทยเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ที่จะสร้างความปลอดภัย ให้กับพี่น้องประชาชน และเป็นหลักประกันให้คนมาเที่ยว คนมาลงทุนว่าคุณมาเมืองไทยได้แล้ว บ้านเราปลอดภัย นี่คือเหตุผลที่รัฐบาลเปิดประเทศ เปิดประตู เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว เพื่อมาฟื้นฟูเศรษฐกิจ เพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกคน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ฉะนั้นครับ วันนี้ผมถือว่า เป็นวันที่มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าภาคเอกชนนะครับ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการเปิดเมือง การกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วได้จัดงาน เปิดไฟต้นคริสต์มาสนะครับ ซึ่งการเปิดไฟต้นคริสต์มาสเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนที่เมืองหัวหิน ครั้งนี้เป็นครั้งแรก นะครับ แล้วก็การเปิดไฟต้นคริสต์มาสเนี่ย แสดงออกถึงความเป็นสากล เพราะเป็นกิจการที่ทั่วโลก โดยเฉพาะคนในยุโรปคนในอเมริการู้จัก นะครับ ฉะนั้นการที่เราได้เปิดไฟต้นคริสต์มาสเนี่ยเหมือนเราต้องการจะบอกไปยังคนยุโรปคนอเมริกาว่า มาเที่ยวเมืองหัวหินได้แล้วนะ เราต้องการบอกว่าวันนี้หัวหินมีความพร้อมที่จะเปิดเมืองต้อนรับ ฉะนั้นการเปิดไฟ ต้นคริสต์มาสวันนี้ผมถือว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ ให้เกิดความเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับอินเตอร์ ระดับสูง และประกาศว่าจากวันนี้ไป เมืองหัวหินพร้อมแล้ว ในการจะเปิดเมืองเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ฉะนั้นนะครับในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่มีส่วนร่วม ที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆกับเมืองหัวหิน กิจกรรมดีๆต่อประเทศไทยของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นความหวังที่จะเป็นความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเพราะเราทุกข์กันมาแล้ว2 ปีนะครับ อยากให้เราคลายทุกข์เศรษฐกิจกลับมา พี่น้องประชาชนทุกคนมีความสุขเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ภาคเอกชน ที่ได้ รวมพลังกัน วันนี้เกรงใจมากเลยภาคเอกชนทุกคนขาดทุนกันหมด เสียหายกันหมด แต่ก็ยังมีจิตมีใจ ที่นึกถึงประเทศยังได้เสียสละทุนทรัพย์ โดยการร่วมกันเป็นผู้สนับสนุน การจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับ เห็นไหมฮะสวนคริสต์มาสได้5ต้น ก็มีผู้สนับสนุนทั้ง5ต้นนะนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ทุกท่านเนี่ยมากันด้วยใจ นะครับ อยากเห็นเมืองหัวหินกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง ผมขออนุญาตนะครับที่จะต้องกล่าวขอบคุณ นะครับ ก็คือทางบริษัททราวกรุ๊ปจำกัดนะครับบลูพอร์ตนะครับ แล้วก็ คุณนพพรบุญลาโพนะครับ ท่าน CEO ของบริษัททิพยประกันชีวิต นะครับ แล้วก็ยังมีเครื่องเสียง B&O นะครับ ขอขอบคุณทางบางจากนะครับ ผู้แทนของบริษัทบางจากได้มาร่วม ขอขอบคุณ คุณทิชารัตน์นะครับ ประธานของเคส โซโซต้นสนต้นนี้ นะฮะขอขอบคุณทางคุณวัสุกรมเกี้ยงตัวแทนของ EA ต้นสนต้นนั้น นะครับ ขอขอบคุณทางบีกิมนะครับ คุณลิงได้ส่งผู้แทนมาร่วมงาน ขอขอบคุณทาง True Corporation แล้วก็ขอขอบคุณทาง MGC Asia นะครับ ที่ได้มาร่วมกัน สนับสนุน ในค่ำวันนี้นะครับ ก็คิดว่าได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับ ผู้สปอนเซอร์ที่สำคัญที่ได้สนับสนุนครบถ้วนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีท่านสนับสนุนแล้วคนหัวหินคงไม่ได้เห็นกิจกรรมดีๆนะครับ ที่มอบความสุขให้กับเขานะครับ ผมคิดว่า เดี๋ยวเราทำพิธีเปิดไฟกัน นะครับ และผมเชื่อมั่นว่า การเปิดไฟวันนี้ถ้าผมดูบรรยากาศเนี้ยเหมือนกับเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความสุขอะมีความสว่างไสวนะครับเหมือนเป็นเมืองอินเตอร์นะ ผมก็ คิดว่าทุกท่านคงจะต้องประทับใจ เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ เมื่อเรามีความประทับใจแล้วเนี่ยอย่าให้ เหตุการณ์เกิดขึ้นปีเดียว ผมอยากให้เป็นประเพณี อยากให้จัดกันทุกๆปี นะครับเพื่อถือว่าเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวประจำเมือง เป็น festival เป็น season นะครับเพื่อรองรับคนไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่จะมาเที่ยวเมืองหัวหินของเรานะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดเมืองหัวหินในวันนี้นะครับแล้วก็โอกาสสุดท้ายผมขอขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับกับท่านนายกเหล่ากาชาดแล้วก็ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะฮะให้เกียรติมาร่วมกันครบ ทั้ง4ท่านเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทุกท่านที่ได้มาร่วมงานโดยเฉพาะหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยผมต้องขอบคุณมากทราบว่าตั้งแต่เกิดโควิดเนี่ย พวกท่านก็ต้องการจะกอบกู้บ้านเมือง แล้วก็ต้องการจะลดทอนการสูญเสียชีวิตของผู้คน ได้ระดมกำลังกันในการที่จะจัดหาวัคซีน ระดมกำลังกันที่จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือในการฉีดวัคซีนเพื่อให้ทุกคนปลอดภัย เพื่อให้เมืองปลอดภัย และเพื่อเรากลับมาได้กลับมาความเป็นเมืองหัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวกลับมาได้วันนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านรวมทั้งภาคเอกชนนะครับที่ได้ช่วยกันสนับสนุนผ่านโครงการหัวหินรีชาร์จ จากนี้ไปนะครับผมและท่านผู้ว่าและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน จะได้ร่วมกัน กระทำพิธี เปิดไฟคริสต์มาสนะครับณเมืองหัวหิน เพื่อเป็นสิ่งที่บอกว่า หัวหิน เปิดเมืองแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นความสว่างไสว นะครับที่จะบ่งบอกถึงความสุขความพร้อมของเมืองหัวหินในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ขอให้ความสว่างไสวความสุขต่างๆที่ได้รับวันนี้นะครับได้นำไปสู่การใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับให้มีแต่ความสุข ความเจริญความสดใส แล้วก็เริ่มต้นเศรษฐกิจใหม่ที่ดีๆกันทุกท่านขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะพณท่าน